ช่วงที่สอง วงเล็บปิด สนับสนุนโดย น้ำดื่มตรามุสลิมเพื่อสันติ ไวท์ช็อป สหกรณ์อิสลามอามานะห์
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการข่าวในวงเล็บนะครับ
ครับผม
ในช่วง วงเล็บปิด
วงเล็บปิดนะครับ
ครับเมื่อตอนวงเล็บเปิดเราพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับการแต่งงานนะ
จริงๆเรื่องเงินทองทองมากกว่า
ใช่แล้วมันก็ดูยากนะทำให้หลายๆคนถึงขยาดการแต่งงานหรือบางคนแบบต้องเตรียมการแต่งงานแบบปวดหัวเลยทีเดียวจ่ายเงินขนาดนั้น
คือจริงๆผมว่ามันยากตั้งแต่ ไอการหาคนที่ใช่อะไอ
ใช่ครับ
การหาคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตเราไม่ง่ายแล้วนะครับเป็นโอ้โหมันเป็นภารกิจใหญ่หลวงของมนุษยชาติหนึ่งหนึ่งคนเลยนะที่แบบ
ครับ ครับ
ตามหาคนที่เป็นคู่ชีวิตของคุณคือแค่นั้นก็ยากมากแล้วอะ
แต่เรายิ่งทำให้ยากขึ้น
แต่แต่ยากกว่านั้นยังมีไงหลังหลังจากที่เจอแล้วมันมียากกว่านั้นอีก
แต่บางคนสำหรับบางคนการแต่งงานมันก็เป็นเหมือน กิจกรรมที่เขาอยากให้มันพิเศษไงความยากของเขาคือทำให้มันพิเศษทำให้มันจดจำทำให้โลกตาตึงทำให้เราทั้งคู่ตราตรึงกันไป
อ่า อะไรอย่างนั้น
ตลอดชั่วกาลนานใช่ไหม
อืม
ทำให้แบบ เป็นพิเศษสำหรับคู่เราอ่ะดังนั้นมันก็จะเห็นวิธีวิธีของการแต่งงานแบบใหม่ๆเราจะเห็นว่ามีการแต่งงานใต้น้ำบนฟ้าอากาศบนรถไฟเหาะอะไรต่างๆนะครับนี่ก็เป็น
อืม
ทัศนคติหรือวิธีคิดที่ว่าด้วยเรื่องการแต่งงานของคนยุคสมัยนี้นะ
เอาลองเอาข่าวที่เราเตรียมมาดูไหม
ใช่ เมื่อปลายปีที่แล้วเรียกว่าแต่งงานแล้วได้ลงกินเนสบุ๊กเนี่ย
โอ้
นอกจากแต่งงานหลายครั้งแล้วได้ลงกินเนสบุ๊กเรายังมีอีกครับที่ในประเทศไทยครับนี่ก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาคนไทยชอบลงกินเนสบุ๊กตั้งแต่ไข่เจียวใหญ่อะไรใหญ่นี่มีอีกอันนึงที่ลงกินเนสบุ๊กครับ
เป็นหน้าเป็นตาเลยนะ
เป็นงานแต่งงานที่มีเพื่อนเจ้าสาวมากที่สุดในโลกน่าภูมิใจมากนะครับเราไม่บอกว่าเป็นใครนะครับก็เป็นลูกของนักการเมืองท่านหนึ่งแล้วก็เอ๊เชิญ เชิญเพื่อนเจ้าสาวเยอะไงคนมีหน้ามีตาทำงานมาก็เชิญเพื่อนเจ้าสาวมามากที่สุดที่ลงกินเนสบุ๊กในที่ record ไปนะครับเก้าสิบหกชีวิต
อ่าฮะ อ่าฮะ เก้าสิบหกคน
ใช่ว่ามีเจ้าสาวคนเดียวนะแต่เพื่อนที่
แต่มีเพื่อนเจ้าสาว
ยืนนะเขาเวลาเขามีงานแต่งงานเขาจะมีแบบขบวนเพื่อนเจ้าสาวบ้างมีเพื่อนเจ้าสาวอยู่ใน
อ่าฮะ อ่า อ่าอ่า
เขาเรียกอะไรอะรูปในพิธีบ้างอะไรเงี้ยเนาะก็จะมีเพื่อนเจ้าสาวเก้าสิบหกคน
เออเป็นเป็นลูกนักการเมืองคนหนึ่งแล้วก็
ครับเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
แล้วก็ลงกินเนสบุ๊กไปแล้วแต่คุณไม่บอกว่าชื่ออะไร
ใช่ ครับ
นึกว่าเขาหาไม่เจอแบบนี้
ก็ไปหาดูนะครับเป็นเขาแต่งงานเมื่อตอนปลายปีนี้เองเราก็เอามาพูดนะครับไหนๆก็แต่งแล้วอลังการขนาดนี้เนาะนอกจากเงินเยอะแบบดาราสาวที่ไปแต่งงานกับเจ้าสัวหนุ่ม
อ่าฮะ อ่า
<laughs> อะไรเงี้ย
อะไรอย่างนี้นะครับ
นะ หรือว่าชุดแต่งงานที่มีเพชรเยอะที่สุดอะไรก็ว่าไปเราจะเห็นว่าการแต่งงานกลายเป็น
ครับ มันเป็นกิจกรรมอะไรสักอย่างที่แบบ
อยากจะโชว์อะไรบางอย่างด้วยนะ
ต้องต้องต้องสร้างสรรค์ยิ่งใหญ่และเป็นที่จดจำขนาดนั้น
ครับต้องจดจำ
ขนาดนั้น
จดจำตัวเองจดจำไม่พอต้องโลกต้องตราตรึงถึงขนาดลงในกินเนสบุ๊กแบบนี้
อืม
น่าคุณค่าของการแต่งงานมันอยู่ที่อะไรมันอยู่ที่เราได้
คือ
present การแต่งงานที่อลังการแบบนั้นหรือเปล่าในความจริง
อ่า แล้วไอ้ที่พูดมาทั้งหมดนี้ใช้เงินปะ
ใช้เงินนี่ กับเพื่อนเจ้าสาวเก้าสิบหกคนเนี่ยถ้างานแต่งงานเขาก็ต้องแบบเตรียมชุดเจ้าสาวให้เป็นเซตเดียวกันเพื่อนเจ้าสาวนะ
อ่าเช่นเดียวกัน
เก้าสิบหกคนเนี่ยผมว่าผม
เดี๋ยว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 
แทบจะเท่าไปแขกได้แขกหนึ่งคน
เพื่อนเจ้าสาวเกือบร้อยคนแล้วประตูเงินประตูทองอ่ะ
หกสิบประตูครับ
เฮ้ย
ถามว่าเงินที่ต้องจ่ายให้แต่ละประตูเท่าไหร่นะซองละยี่สิบหรือเปล่าจ่ายยาห้าซองหรือเปล่าก็ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่แล้วล่ะ
ก็จะเป็นเงินนะยิ่งให้เยอะก็ยิ่งแบบไอ้นี่เนาะประตูเงินประตูทองประตูป่าประตูอะไรต่างๆนะประตู
อ่า โอ้โหหกสิบประตู
หกสิบประตูครับ
คูณสองได้ร้อยยี่สิบคูณร้อยได้หกพันคูณ
คนเยอะขนาดนี้แต่งที่โรงแรมอะไรพลาซ่าแอทที่นี่ใหญ่โตครับ
อาทินี่โอ้ยเขาเขาไม่เขาไม่ได้เก็บเขาเขาเก็บค่าเช่านะ
นะครับ เก็บค่าเช่าไม่ได้แต่งฟรีนี่
ไม่ได้แต่งฟรีนะถ้า
นะก็เห็นว่าโหถ้ารวมๆแล้วนะถ้าเอาบัญชีเอาเรื่องการแต่งงานมาเปิดดูเนี่ยผมว่าถ้ายิ่งหรูๆเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยแต่งงานผมว่าไม่ต่ำกว่าล้านก็มีนะไม่ต่ำกว่าล้านก็มีเป็นล้านก็มีปะ
คือ เอ่อ มีเพจหนึ่งนะครับมีเพจ Facebook เพจหนึ่งเขาลองทำอินโฟกราฟิกขึ้นมา
ครับ ครับ
อินโฟกราฟิกเป็นรายละเอียดค่าใช้จ่ายโดยประมาณในการแต่งงาน
ผมว่าเป็นคนที่กำลังจะแต่งงาน <laughs> แล้วยังไงครับเขาว่าไง
เป็นไปได้เป็นไปได้นะครับ เอ่อ เอ่อ Member Thailand นะครับเขาประมาณการเอาไว้ว่าคือขั้นตอนการแต่งงานคือเอาแบบครบเซตแบบที่เราเห็นกันในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ใช่อ่ะ
มีตั้งแต่ไปดูฤกษ์ลองชุดเอ่อถ่ายรู้จักพรีเวดไหม
ดูเรื่อง pre wedding มี wedding แล้วต้องมี pre ก็คือถ่าย
ถ่ายก่อนอันเนี้ยคือ
เอารูปมาทำนิทรรศการหน้างาน
อ่าคือในงานมันต้องมีรูปบ่าวสาวสวยๆเก๋ๆเท่ๆแต่งแต่งชุดสวยๆที่ปกติไม่ได้ใส่ไปถ่ายในที่สวยๆที่ปกติไม่ไป
และ และ อืม ครับ
อ่าไปทำท่าที่ปกติไม่ทำ
อืมไปไปทำท่าที่ยังไม่ได้แต่งนะแต่ไปกอดกันละ
อ่า อ่า อ่าอะไรอย่างนี้
<laughs> มีอะไรแล้วไงอีก
หรือว่าทำวิดีโอ presentation เลยด้วยซ้ำเป็นหนังสั้นไปก็มีอ่าไม่พลาดไม่พลาด
ต้องมีต้องมีเดี๋ยวนี้ต้องมีต้องมี ต้องทำหนัง
จองสถานที่
อ่าต้องมีต้องมี
ค่าของชำร่วยทำบัตรเชิญนะครับแต่งหน้าทำผม
ครับ ตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าสาวจะมาหน้า
วงดนตรีช่างภาพช่างภาพพลาดไม่ได้
ช่างภาพ ทุกช็อตนะเดินมาทุกช็อต
นะฮะ งานเลี้ยงโต๊ะจีนตกแต่ง blah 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 สุดท้ายแล้วเฉลี่ยแล้วเนี่ยทุกวันนี้แต่งงานกันแบบ full cost เต็มเหยียดเนี่ย เออเบาๆก็เกือบสองแสน
อุ้ยตกไม่ตกเลยเห็นไหมแสดงว่า
เบาๆก็เกือบสองแสน
สองแสน
ไปจนถึงเกือบสี่แสนห้า
นี่เฉพาะการแต่งงานใช่ไหมครับ
โดยเฉลี่ยอ่าอ่าอ่า
การจัดกิจกรรมไม่นับรวมค่าสินสอดทองมั่น
ไม่ไม่รวมสินสอดทองมั่นเรือนหอผ้ารับไหว้บลาบลาบลาคือคุณคลิปถ้าถ้าผมอยากแต่งจริงๆแล้วสมมติว่ายังไม่ได้แต่ง
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นผมอะถ้าเป็นผม
ไม่รู้เก็บได้วันไหนวะแสน
ผมเคยคำนวณนะถ้าผมเก็บเงินนะผมมีเงินเดือนเท่านิดหน่อยแล้วผมเก็บเงินเดือนละพันอย่างเงี้ยเพื่อจะแต่งงานนะผมว่าผมแต่งงานประมาณอายุห้าสิบได้ไหม
สองแสนน่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าผมเอาเงินตัวเองนะแล้วถ้าชีวิตมันต้องลำบากขนาดนั้นผมจะได้แต่งงานตอนอายุห้าสิบ
เดี๋ยวผมเตรียมเชี่ยนหมากไปให้ในงานคุณนะ
เออในเวลานั้นผมก็ไม่รู้ว่า คอนเซ็ปต์ผมต้องเตรียมทองมาเท่าไหร่เตรียมอะไรเท่าไหร่
เออเออ
ยากเหมือนกันนะ
คือ
ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ยการแต่งงานนะ
ทำไม อย่างที่อย่างที่คุยกันเมื่อกี้ไก่แค่หาคนที่ใช่ก็ไม่ง่ายนะ
ครับ
แล้วพอเจอปั๊บ เนี่ยคนนี้ใช่แล้ว มันมาติดเงื่อนไขหฤโหดนี้อีก
น่า
ทำ
อะไรล่ะที่ทำอะไรบ้างที่มันบอกว่าเนี่ย
อืม
การแต่งงานในการรับรู้ของคนปัจจุบันเนี่ยนะนอกจากมีพิธีกรรมของการแต่งงานแบบนี้ละที่จะต้องมี
อืม
แต่งที่โรงแรมมีชุดเจ้าสาวมีแหวนมั่นมีโยนดอกไม้มีเค้กมีอะไรอย่างเงี้ยนะที่แบบที่เราเห็นแล้วก็
อืม
บางอย่างเราดึงมาใช้ แบบที่เราอยากจะให้มีบ้างของเราอะไรเงี้ย
อืมคือ
จริงๆแล้ว
คำคำถามคือตกลงแล้วจริงๆเนื้อมันคืออะไรแต่งงานเนี่ย
มันยากขนาดนั้น เนื้อใจความสำคัญในวงเล็บของมันอะ
ใจความสำคัญของมันคืออะไรแน่
ครับ
คือพอเราไม่รู้ว่าอะไรคือใจความสำคัญแล้วเราแบบพอพอแต่งงานปั๊บเราต้อง เราเรามีโจทย์ว่าเราต้องทำแบบเนี้ยให้ได้ตามเนี้ย ผลก็คือคนแต่งงานกันน้อยลงครับ
อืม ครับ
เออทั้งที่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่อยากแต่งนะไม่ใช่ว่าเป็นคนผิดปกติไม่มีอารมณ์เพศไม่มีความรักไม่มีความรู้สึกเออไม่ไม่อยากมีครอบครัวอยากมี
ใช่
แต่ว่าโจทย์เป็นแบบนี้ก็เลยกลายเป็นเออคนแต่งงานกันน้อยลงแต่อยู่กันแบบไม่แต่งงานมากขึ้น
โจทย์มันยาก อืม เพราะว่าพิธีการแต่งงานเนี่ยการแต่งงานมันทำให้ยุ่งยากแบบเนี้ยมันก็เลยดึงให้คู่รักเลือกที่จะไม่ต้องแต่งงานนะ
นะ อ่า อืม ข้ามไปเลยแล้วกันเพราะว่ามันวุ่นวายขนาดนั้น
เนาะก็ไปอยู่กันนะ
อายุเฉลี่ยของคนที่แต่งงานกันเพิ่มเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
แล้วก็คนแต่งงานกันน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญ
ครับแล้วก็มีการหย่าร้างกัน
เพิ่มขึ้น
มากเพิ่ <laughs> มขึ้น
อย่างมีนัยสำคัญอีกเหมือนกัน
ครับ
นะครับคือกลายเป็นว่าเออ เรากำลังทำให้มันยากไปหรือเปล่า
อืม
เรากำลังหลงไปเองหรือเปล่าคือเอางี้ผมผมว่าผมพอจำได้ว่าเอ่อธุรกิจ wedding studio
ครับ
เอ่อมันมันเริ่มมีเข้ามาในประเทศไทยถ้าผมผมว่าผมจำไม่ผิดอ่ะช่วงปีสี่สอง สี่สาม
ครับ
ช่วงปีใกล้ๆปีสองพัน
อืม
นะฮะเริ่มเริ่มมีไอ้ตึกที่เขาเรียกว่า wedding studio ผุดขึ้นตาม
ครับ เนาะ
จุดต่างๆในในกรุงเทพมหานครก่อน
อืม มีอาชีพที่เรียกว่า wedding planner
อ่ามีอาชีพนี้ขึ้นมา
ครับ
นะครับ แล้วมันก็จะเป็นตึกสวยๆใหญ่ๆเชิญคนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ แล้วก็ในนั้นก็จะบอกไปว่าถ้าคุณจะจัดงานเรามาที่นี่
อ่า
one stop service
อ่า one stop service คือมันไม่เคยมีการมันไม่เคยมีรูปแบบตายตัวขนาดนี้มาก่อนจนกระทั่งมีธุรกิจเนี่ยเข้ามาแล้ว
ครับ อืม
เออบ่าวสาวครอบครัวก็เดินเข้าไปด้วยแบบ คือก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเขาก็มีการจัดการมี
ใช่ จัดการมาให้หมด
มีแพ็กเกจมาให้ว่าแต่งงานเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง
นะ กินการ์ด ของชำร่วยงานมั่นชุดแต่งงานพรีเวดดิ้ง
มัน ไอพรีเวดนี่มาช่วงหลัง
อืม
เออมาเพิ่มมาตอนหลังตอนแรกมันก็มีการ์ดมีงาน
อืม
มีของชำร่วยอะไรอย่างนี้
อืม
ก็ต้องจัดมาให้ครบชุดให้เข้ากันแล้วก็มีค่าบริการ
อืม แถวบ้านผมต้องคนละแบบนะไม่มีแบบ wedding แบบเนี้ย
อ่ามีไปบ้านคุณเป็นไง
เบิกหม้อสุเหร่า
อ่ะฮะ
ต้องไปเบิกหม้อสุเหร่าก่อน
เฮ้ยอันนี้สนุก
<laughs> แล้วก็ <laughs> ทำมัสมั่นด้วย
อ่า
แล้วก็มีต้องเตรียมวัวเชือดวัวด้วยแล้วก็มี
เตรียมวัว
ทำโอ้โหจะแต่งงานสมมติแต่งวันเสาร์ใช่ไหม
อ่า
โอ้แม่บ้านมารอกันตั้งแต่ช่วงไอ้นี่ละถามว่ามันก็เป็นกิจกรรมทางสังคมที่ที่ดึงคนมาร่วมกันนะแต่ว่าเออมันมีช้อยอื่นอ่ะผมว่ามันก็ทำให้ง่ายกว่านี้ก็ได้นะ
เออคือสุดท้ายแล้วมันส่งผลให้เอ่อกลายเป็นว่าการมีครอบครัวการ การมีลูกอ่ะ
อืม
มันมันน้อยลงแล้ว
อืม
การว่าสังคมไทยไม่ใช่สังคมไทยสังคมโลกกำลังเข้าสู่การเป็นสังคมคนแก่
อ่า
เพราะว่าไม่มีคนรุ่นใหม่เข้ามาเพราะว่าการแต่งงานถูกทำให้ยากขึ้น
อืม แก็บช่วงของช่วงวัยที่มันควรจะต้องมีมาเติมกันเติมกันก็หายไปเพราะว่า
อ่า อืม
ไอการแต่งงานเข้ามามี เป็นปัจจัยที่ทำให้คนเลือกที่จะไม่ได้สมรสกันหรือว่าใช้เวลาในการเลือกที่จะสมรสในวัยที่อายุเพิ่มขึ้นเนาะ
อ่า อืม
ทำให้บางประเทศเองอาจจะต้องบางทีรณรงค์ให้ต้องแต่งงานให้มีคู่ครองให้มีการผลิตบุคบุคลากรให้ประเทศนะนะ
อ่า คือตอนตอนนี้
ผลพวงตามมา
เออ คือตอนเนี้ยในจีนซึ่งเราคุ้นเคยกันอยู่ว่าเออเขามีนโยบายให้มีลูกหนึ่งคนเนี่ยก็ก็เริ่มจะแย่แล้ว
ครับ
<laughs> เพราะว่าเออมันขาดช่วง
อืม
โดยเฉพาะตอนที่มีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่อะไรเงี้ย
อืมคนหายไปเยอะ
คือมัน โอ้โหคือคุณคิดดูโรงเรียนตึกโรงเรียนถล่มอ่ะ
ครับ
แล้วในนั้นน่ะมีเด็กอยู่กี่คนแล้วเด็กหนึ่งคนมันเป็นลูกคนเดียวของกี่ครอบครัว
อืม ก็เลยมีนโยบายที่สนับสนุนให้มีการแต่งงานและมี
คือ ลูกเพิ่มนะ
มีลูกเพิ่มขึ้น
อ่าครับผมคือบางบริษัทบริษัทที่เป็นบริษัทสมัยใหม่หน่อยเขาจะเริ่มมีแบบสวัสดิการแปลกๆประเภทเอ่อไปออกเดทไปเที่ยวไปหาแฟนอะไรเงี้ยมีมีโบนัสให้
อ่า โอ้ยดีจัง
อ่าหรือว่าแบบพลาดพลั้งเสียท่าอกหักมางี้
ให้หยุด
อนุญาตให้ลาหยุดได้
เห็นไหมว่านี้กันจริงๆเรากลับมาสู่ที่ว่าจริงๆการแต่งงานเป็นปกติธรรมดาของมนุษย์ที่มันควรจะดำรงอยู่และเกิดขึ้นเนาะอยู่ในตามช่วงวัยเป็นไปตามแบบ เอ่อ รอบรอบปีวนของ
มันเป็นธรรมชาติมันเป็นชีวิตจริง
อ่า ครับ
มันกลับสู่สภาวะปกติของมนุษย์เราเราหลงไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้คือ
เนาะก็คือการแต่งงานมันก็คือการทำให้เกิดชีวิตคู่อย่างปกติอะ
มันควรจะเป็นอย่างปกติอ่ะก็เท่านั้นเองนะครับ
ครับ ครับ
คือเอาอย่างนี้เราลองกลับมาดูการแต่งงานในในมุมมองของอิสลาม
ครับจริงๆแล้วในวงเล็บเนี่ยจริงๆการแต่งงานมันคืออะไรแล้วมันยากลำบากขนาดนั้นหรือเปล่ายังไงล่ะครับคนเคยแต่งงานมาแล้วผมยัง
อ่า อืม คือ แหมคือในอิสลามเนี่ยเอ่อผู้ท่านผู้ชมอาจจะต้องเคยได้ยินแหละคำว่านิกะห์
นิกะครับ
อ่าเวลาบอกว่าแต่งงานแบบอิสลามเป็นยังไงก็จะบอกว่านิกะห์ไง
มีการนิกะนิกะ
นิกะห์คืออะไรนิกะห์คือจริงๆมันเป็นพิธีกรรมที่มีการเอ่อ
กำหนดขึ้นมาว่าจะต้องมีอะไร step step อะไร
step มันก็คือแค่ว่าเออมีการอะไรล่ะกล่าวกล่าวเสนอ
ครับ
แล้วก็มีการกล่าวรับ
Aku terimalah nikahnya dengan isi kahwin yang tersebar itu.
เท่านั้นเองครับคือเอ่อผู้ใหญ่ พ่อหรือผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิงกล่าวเสนอ
อืม
ให้กับฝ่ายชายและฝ่ายชายก็รับนิกะห์
โดยในองค์ประกอบก็มีคือฝ่ายเจ้าบ่าวมี ผู้ปกครองที่จะเป็นใครก็ได้แล้วแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไง
จริงๆผู้ชายไม่ต้องมีนะเพราะผู้หญิงก็ต้องมีอ่าผู้ผู้ชายอ่าผู้ชายเนี่ยไม่ต้องนะผู้หญิงเนี่ยต้องมีมา
นะ มีวลีมา ครับ แล้วก็มีพยาน
แล้วก็มีพยาน
ให้รับรู้โดยทั่วกัน
อ่า มันเท่านี้เองครับคือ
ครับแล้วก็มีกุตบะห์ที่ต้องเหมือนให้ให้โอวาทกับการ
อ่า ให้โอวาทกับเอ่อบ่าวสาว
กับบ่าวสาว
เท่านี้ครับก็คือแค่ประกาศออกไปให้รู้ทั่วกันว่า
ครับ โดยไอเดียมันก็คือการประกาศ
ใช่ครับ
ให้รับรู้ทั่วกันว่าผู้หญิงและผู้ชายคู่นี้จะอยู่กันฉันสามีภรรยา
อืม เท่านี้ฮะ
เนาะ เนาะ
ถ้ามีลูกออกมาผู้หญิงคนนี้ตั้งท้องขึ้นมาก็ผู้ชายคนนี้เป็นพ่อ
ครับ
เออแล้วผู้ชายคนนี้ก็มีหน้าที่ดูแล ให้เกียรติภรรยาตามกติกาที่อิสลามกำหนดไว้
ครับ อืมนี่คือเอ่อใจความสำคัญคือเราเรามีการแต่งงานเพื่อให้เกียรติฝ่ายหญิงเนาะ
อ่า ใช่ประเด็นก็คือเพื่อให้เกียรติฝ่ายหญิง
แล้วก็ให้เกิดการรับรู้ในสังคมว่าถ้าผู้หญิงกับผู้ชายคนนี้เขาจะไปไหนมาไหนด้วยกันอ่ะก็เพราะว่าเขาได้แต่งงานแล้วประกาศให้โลกได้รับรู้แล้วประกาศให้ชุมชนรับรู้แล้ว
อ่า อ่า อ่าได้รับรู้แล้วว่าเนี่ยเป็นสามี
ครับ สามีภรรยา
ภรรยากันนะฮะ
ครับ แล้วก็มีหน้าที่ของสามีภรรยาและภรรยามีต่อสามีที่พึงปฏิบัติต่อกัน
ทีนี้
ถ้าคุณเลือกที่จะ
อ่าใช่
เนาะอยู่กัน
ทีนี้แล้วงานเลี้ยงล่ะ
มีอ่ะมันก็มีจริงๆในอิสลามเราก็มีใช่ไหม
อ่าภาษาอาหรับเรียกวะลีมะห์
วะลีมะคืองานเลี้ยง
วะลีมะห์ก็คืองานงานเลี้ยงฉลอง ในการแต่งงานนั้น
แบบนี้ป่ะแบบที่เขาต้องมีเพื่อนเจ้าสาวสามเอ้ยเก้าสิบหกคนนี้ป่ะ
ๆอ๋อสมัยก่อนเออถ้าถ้าเป็นสมัยสมัยนบียังมีชีวิตอยู่ก็เลี้ยงนมฮะเลี้ยงอินทผลัมเพราะว่าอาหรับทานนม
เลี้ยงนม
ทานอินทผลัมคือเลี้ยงเลี้ยงเหมือนกับญาติเหมือนกับมีคนมาบ้านแล้วเลี้ยงอาหารกัน
อืม แค่นั้น
อ่าคือ คือไม่ไม่ได้ว่านะถ้าถ้ามีเยอะมีแรงเยอะก็ออกแรงเยอะมีทุนเยอะจะจ่ายเยอะตามที่ทุนมีก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเออเป็นคนไม่ได้มั่งไม่ได้มีอะครับ
อืม อืม อืม
เป็นคนปกติอะ
ครับ
แล้วเออจะต้องไปไปทำให้ใหญ่โตเพราะเข้าใจว่ามันจะต้องใหญ่โตไม่อย่างนั้นมันจะไม่เรียกว่างานเลี้ยงไม่อย่างนั้นมันจะไม่เป็นครั้งหนึ่งในชีวิต
อืม
เข้าใจผิดนะ
ก็กลัวเขาไม่รู้ไง
อ๋ออ๋อ
ดังนั้นเราต้องจัดใหญ่เชิญแขกเยอะ
คือกลายเป็นว่าต้องมีกู้เงินอะ
เนาะ เออมีกู้เงินมา
มีกู้เงินมาเพื่อจะแต่งงาน
โอ้ ถ้าชีวิตต้องเป็นแบบนั้น อยากจะนึก
คือแล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
<laughs> นั่นน่ะสิ
คือ เออ จริงๆแล้วมันไม่มันไม่ได้มีใครมามาชี้นิ้วกำหนดหรอกนะว่าเราจะต้องมีพรีเวด
อืม
เราจะต้องมีวิดีโอ presentation นำเสนอการความรักของเรา blah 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 แต่ว่า
อืม ครับ
เราสร้างกันเองหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามีใครสร้างให้เราเชื่อป่ะ
ครับ
เราไม่ได้คิดป่ะ
อาจจะเป็น option หนึ่งบนโลกใบนี้เนาะแต่ option ที่ที่มัน
อืม
ที่อิสลามวางไว้เป็น option ที่ง่ายสะดวกแล้วมันก็
อ่า
ตรงเป้าหมาย
ใช่
หนึ่งแต่งงานเพื่อให้ให้การรับรู้ว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นคู่ครองกันแล้วก็มีภาระหน้าที่ที่มีต่อกันเนาะดังนั้นแค่นั้นเองโดยปรัชญาของมันก็คือ
อืม
โดยปรัชญาของพิธีกรรมแต่งงานน่ะมันมีแค่ประกาศให้คนรับรู้ให้ให้ให้
อืม อืม
ให้สังคมได้รับรู้ไอ้ส่วนที่เป็นเหมือนแฟไอ้เขาเรียกอะไร option เป็น accessory ที่มันเกิด
อ่า
accessory ที่มันเกิดขึ้นใน ในในวิถีชีวิตที่เราดำรงอยู่มุสลิมแบบที่เรา
อืม อืม
ปฏิสัมพันธ์กับศาสนิกอื่นมันก็ทำให้เราต้อง ทำแบบกับเขาหรือเปล่าอันนี้ตั้งคำถามกับใครที่กำลังจะคิดจะแต่งงานนะครับแล้วก็
หรือว่าใครที่เอ่อลูกสาวลูกชายกำลังจะออกเหย้าออกเรือนลองลองมองกันใหม่ว่าเอ่อเงื่อนไขที่ตั้งไว้มันรับมาจากใคร
อืม ใช้ใช้อิสลามเป็นเป็นแนวทางปุ๊บการแต่งงานจะง่ายมากครับแล้วก็ทำให้
อ่า มันจะง่ายอ่า
ให้เกิดขึ้นได้แล้วก็สำหรับทุกคนมันก็มีโอกาสที่แต่งงานได้ไปสู่แบบเป้าหมายจริงๆของการแต่งงานว่าเราได้ ได้มีชีวิตที่สมบูรณ์มีครอบครัวได้ดูแลกันได้ได้
มีชีวิตที่สมบูรณ์อ่าได้ได้ อืม
ได้สร้างได้สร้างอุมมะห์ที่
ได้มีทายาทได้ได้สร้างประชาชาติรุ่นต่อไป
ใช่ครับเท่านั้นเองนะครับเราก็ไอ้ส่วนที่มันเป็นอ c เซสซอรี่เราก็ตัดมันทิ้งไปถ้ามีเยอะคุณทำได้แต่ถ้ามีน้อยคุณก็ไม่ต้องไปกระเสือกกระสนและทำให้การแต่งงานมันยากเย็นสำหรับ
อืม ใช่ ใช่
สำหรับใครสำหรับใครต่อไป
ครั้งหนึ่งในชีวิตมันก็เป็นแค่หนึ่งวันในชีวิตนะนะ
ครับ
ถ้าถ้า ถ้ามันจะสั้นแค่นั้นแล้วมันจะต้องทุ่มทุกอย่างไปขนาดนั้น เราจะมีแรงใช้ชีวิตที่เหลือหรือเปล่าก็ก็ต้องถามนะครับ
อืม นี่จบด้วยวาทะของผู้ที่แต่งงานแล้วนะครับและปิดด้วยวาทะของผู้ที่
ยังไม่แต่งสักที
ยังไม่ได้แต่งงานนะครับยังไม่ได้แต่งสักทีนะครับก็สำหรับข่าวในวงเล็บวันนี้ก็นำเสนอเรื่องที่มัน น้ำท่วมปากผมอะ
มัน กระอักเลือดตลอดทางนะครับสำหรับคุณคอลิสวันนี้นะครับ
ครับ แต่ก็เป็นเป็นก็ตอบโจทย์ตัวเองเหมือนกันที่ทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับเช่นเดียวกันที่หวังว่าผู้ชมจะได้รับสาระความรู้กับรายการของเรานะครับ
ใครที่มีเอ่อข้อเสนอคำแนะนำคำติชมหรือว่าคำปลอบประโลมคุณคอลิสนะครับก็สามารถส่งมาได้ตามอีเมลที่ขึ้นอยู่
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็ไปกดไลค์แฟนเพจของเราใน Facebook นะครับกับรายการข่าวในวงเล็บ
นะครับหาไม่ยากพิมพ์ว่าข่าวในวงเล็บก็เจอแล้ว
หาไม่ยากครับ ครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าอินชาอัลลอฮ์ครับ
อินชาอัลลอฮ์ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ทำไมพร้อมกันนะ
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ไม่ได้นัดด้วย
นี่แต่งตัวพร้อมเป็นเจ้าบ่าวเนี่ยนี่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 
ชัดครับชัดครับชัดเลย
เวลาเสนอข่าวสาระและเรื่อง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ข่าวมา เวลาเสนอข่าวเวลาเสนอข่าวเรื่องราวทั่วโลก